สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องใน EP ที่ 640 แล้วนะครับ มีพระสวยๆ 26 รายการกับหนึ่งของสะสมมาบริการนะครับมาให้รับชมนะ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 640 เลยนะครับ รายการที่ 1 เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างเก่านะครับ ลงชาตินะครับ เป็นพระมีมวลสารนะครับ แต่ค่อนข้างจะหยาบนิดนึงนะครับนี่เป็นรายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 2 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดนะครับ เนื้อออกเหลืองนะครับ มีคราบนะครับนี่เป็นรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 เป็นพระค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่ทั้งองค์เลยหนาด้วยนะครับ ส่วนสูงนะครับของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เกือบ 2 นิ้วเลยนะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับ เป็นพระค่อนข้างองค์ใหญ่แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่2นะที่ 3 นะครับเนี่ยเนื้อหาดีนะครับ รายการที่ 3 รายการที่ 4 เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะคุ้นๆนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้นะครับ เป็นพระเป็นเอกลักษณ์นะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหนนะครับ คล้ายๆพระสายอยุธยานะครับรายการที่ 4 รายการที่ 5 เป็นพระปิดตานะครับ และมีรูแบบนี้นะครับ ด้านหลังมียันน้ำเต้านะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ เป็นรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 6 เลี่ยมกรอบทองแดงไว้นะครับ เลี่ยมสมัยโบราณนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะ ขุนแผนอะไรสักอย่างนะครับ กุวัดอะไรสักอย่างนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ ถ้าผมบอกว่าเป็นกุวัดมนเทียนหรืออะไรสักอย่างนะครับจำไม่ได้นะครับ รายการที่ 6 นะครับเนี่ยสภาพผ่านการใช้นะครับเลี่ยมกรอบโบราณนะครับ รายการที่ 6 รายการที่ 7 เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ แต่หล่อไม่สวยนะครับ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนอะไรยังไงนะครับ หล่อแบบไม่สวยงามเลยนะครับ แต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 8 ก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเหลืองนะครับ เหลืองอมเขียวมีคราบแดงๆนะครับ เป็นรายการที่ 8 นะครับ รายการที่9เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อเพชรนะครับพิจิตรนะครับหลังยันแบบนี้นะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นผ้าเนื้อดินบ้างนะครับ เนื้อดินตรงนี้เป็นคล้ายๆพิมพ์นางเขาเรียกนางเข่าบ่วงนะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญพระยานสังวรนะครับต่อโค้ดนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับนี่พระยานสังวรนะครับปี56นะครับเป็นทองแดงนะครับมีนัมเบอร์องค์นะครับนี่ เป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ เลี่ยมพลาสติกโบราณนะครับเป็นหลวงพ่อประเทืองนะครับมีต่อโค้ดด้านข้างนะข้างๆองค์พระนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อประเทืองนะครับ วัดเทพประธานพรจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับเหรียญนี้นะครับรุ่นบารมีนะครับนี่ เป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แหวนนะครับเหรียญกลมนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการที่13นะครับ รายการที่14ก็เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับมณฑปนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมมณฑปนะครับอายุ88ปีนะครับเหรียญ รายการที่14นะครับมณฑปนะครับ รายการที่15ก็เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เป็นเหรียญทองแดงเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับไอ้ไหนด้านหน้าด้านหลังเนี่ยผมอ่านนะครับหลวงพ่ออะไรนะครับ ด้านหน้าเป็นพระสงฆ์นะครับด้านหลังเขียนว่า อ๋อหลวงพ่อวันนะครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนพิจิตรนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับด้านหลังเป็นเศียรแบบนี้นะครับนี่ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับรายการที่15รายการที่16เป็นพระหล่อนะครับ หล่อนั่งอยู่บนหอยแบบนี้เรียกอุปคุตนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ ศิลปะแปลกดีนะครับเป็นรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นพระเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระกิ่งนะครับเป็นพระกิ่งแบบนี้นะครับนี่ พระกิ่งหลวงพ่อคูณรุ่นทิ้งทวนนะครับต่อโค้ดแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่18นะครับ ที่18นะครับ รายการที่19เป็นผ้าเนื้อดินนะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ ศิลปะแบบนี้ผมว่าเป็นทางเหนือนะครับแต่เรียกผ้าอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับแต่รู้ว่าเป็นศิลปะทางเหนือนะครับเป็นรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นผ้าปิดตานะครับเป็นผ้าปิดตาเนื้อออก ใบลานนะครับเนื้อผงใบลานลงบอลทองด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับเป็นรายการที่20นะครับรายการที่20นะครับ รายการที่21ก็เป็นพระปิดตานะครับเป็นปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อหาดีนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะครับผ้ามีคราบกุบางๆนะครับเป็นรายการที่21นะครับ รายการที่22อันนี้ยิ่งไม่รู้ใหญ่เลยนะครับแปลกดีนะครับ เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับเนี่ย แต่เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินแล้วลงสีอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ลงสีลงชาติเป็นเนื้อดินนะครับแต่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมเรียกไม่ถูกนะครับเนี่ย เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินดีด้วยนะครับเนื้อดินค่อนข้างจะ เป็นดินกองดินละเอียดนะครับส่วนสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆเลยนะครับ2นิ้วกว่าเลยนะครับนี่ความกว้างนะครับ นิ้วครึ่งเลยนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะครับลงสีแบบนี้ เผื่อท่านใดรู้จักนะครับผมว่าพิมพ์ทรงเนื้อหาเขาโบราณดีนะครับแปลกตาดีนะครับ ได้มาแบบนี้ก็ลงไลฟ์ไปอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่22เรียกอะไรเรียกไม่ถูกนะครับเนี่ย รายการที่23แปลกเข้าไปอีกครับนี่ เป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพระพุทธนะครับ แล้วเขามี ติดอะไรไว้ตรงนี้ด้วยนะครับมียันนะครับ เป็นยันนะครับเป็นพระเนื้อผงใบออก ผงว่านนะครับเนี่ยมียันแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นพระพุทธนะครับแล้วก็มียันแบบนี้เป็นออกเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับนี่มีจานนะครับ เนื้อหาดีนะครับผมว่าพิมพ์ทรงก็ทำแปลกตาดีนะครับเนี่ย มียันแบบนี้เป็นพระพุทธเป็นเนื้อออกเป็นเนื้อผงว่านนะครับไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่23นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่24เป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับ เนื้อหาดีนะครับด้านหลังเป็นอกเรานะครับอกเราวรมหาวิหารนะครับ ส่วนสูงนะครับเป็นกีบบัวนะครับค่อนข้างใหญ่2นิ้วครึ่งเลยนะครับ หน้าตักกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งได้นะครับเนี่ยประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เป็นกลีบบัวใหญ่นะครับเป็นหล่อชินราชนะครับนี่ ด้านหลังเป็นอกเรานะครับแบบนี้เลยนะครับ มีตะไบนะครับเนื้อออกเป็น หล่อโลหะทองเหลืองอมเขียวนะครับรายการที่24 300 บาทนะครับรายการที่24 25 26รายการละ200 300 บาทนะครับรายการที่25ก็300 บาทนะครับ เป็นแหวนเก่านะครับแหวนเก่าเนื้อค่อนข้างเก่านะครับเป็นโลหะนะครับ โลหะนี่คล้ายๆ เขาจะใช้ตีนะครับเพื่อให้เป็นวงนะครับเพราะมีรอยนะครับเนี่ยเป็นงานเก่านะครับ ผมว่าเป็นงานโบราณเลยนะครับเป็นยันแบบนี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับ แต่ผมว่ามีความเก่าค่อนข้างเยอะนะครับแหวนวงนี้เอาที่300 บาทนะครับ วงค่อนข้างโตนะครับนี่ผมใส่ได้นี่ผมตัวใหญ่นะครับนี่ ใต้ท้องวงนะครับวัดใต้ท้องวงให้เลยนะครับ นี่นะครับ2 เซนครึ่งเลยนะครับอยู่ประมาณเกือบ2 เซนครึ่งเลยนะครับวงค่อนข้างโตนะครับ เป็นแหวนหล่อโลหะนะครับทองเหลืองนะครับนี่ เก่านะครับวงนี้ผมว่าเขาเก่าดีนะครับนี่ เป็นรายการที่25นะครับ รายการที่26ก็เป็นแหวนนะครับแต่พลอยหายไปเม็ดหนึ่งนะครับพลอยสีน้ำเงินนะครับ เป็นแหวนอัปปาก้านะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ ใต้ท้องวงก็เป็นอย่างนี้นะครับ มียันนะครับตรงตัวแหวนนะครับ มียันนะครับนี่ ด้านหน้าก็เป็น รูปหลวงปู่หมุนนะครับนี่ พลอยด้านบนหายไปเม็ดหนึ่งนะครับเป็นอัปปาก้านะครับ เป็นอัปปาก้าตัวเหรียญก็ที่ฝังอยู่ในแหวนนะครับ ตัวเหรียญผมว่าเป็น โลหะทองเหลืองเป็นฝาบาทนะครับตัวเรือนแหวนเป็นอัปปาก้านะครับ ฝังพลอยนะครับ นี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่26วงนะครับด้านในนะครับวัดอยู่ที่2 เซนกว่าๆนะครับนี่ วงก็ค่อนข้างโตนะประมาณ2 เซนนะครับประมาณ2 เซนด้านในนะครับวัดวงด้านในนะครับนี่อยู่ประมาณ2 เซนนะครับเป็นรายการที่26นะครับนี่ก็300 บาทนะครับพร้อมค่าจัดส่ง ครบนะครับ26รายการ ส่วนนี้เป็นรายการเสริมขึ้นมาเป็นรายการของสะสมนะครับเป็นแหวนนะครับตัวแหวนนั้นเป็นอัปปาก้านะครับหัวนี้เป็นอะไรผมเรียกไม่ถูกนะ อย่างนี้เขาเรียกโป่งขามหรือว่าอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่เป็นแหวนเก่านะครับเป็นแหวนโบราณเขาฝังมาแบบนี้เลยนะครับ วัดรอบวงด้านในนะครับอยู่ที่2 เซนนะครับประมาณนะ ไม่ถึง2 เซนนะครับประมาณเซนกว่าๆเกินเซนครึ่งขาด 2 เซนเป็นนิดนึงนะครับวงค่อนข้างจะเล็กกว่าหลวงปู่หมุนนะครับนี่เป็นรายการของสะสมนะครับนี่ก็เอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนหัวเป็นอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับเนี่ย แต่แหวนสมบูรณ์นะครับ ไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับ เป็นแหวนตัวเรือนเป็นอัลปาก้านะครับ ครบนะครับ 26 รายการกับ 1 ของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ